สมาคมผู้สูงอายุจังหวัดอุดรธานีจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2556 พร้อมมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 80 ปี สมาคมผู้สูงอายุจังหวัดอุดรธานีเป็นองค์กรนิติบุคคล เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2548 มีนายบัญญัติ พูนทรัพย์ เป็นนายกก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2545 ได้รับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยในวันนี้สมาคมผู้สูงอายุจังหวัดอุดรธานีได้จัดการประชุมใหญ่ โดยมีการชี้แจงผลงานในรอบปี การชี้แจงบัญชีรายรับรายจ่าย การแถลงผลการช่วยเหลือสมาชิก และการแต่งตั้งผู้ตรวจบัญชี พร้อมกับมอบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 80 ปีจำนวน 9 คน โดยมีนายณรงค์พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานมอบรางวัล